ตอนที่392สวมบทบาทว่าเป็นบุรุษ บ้านของพวกเจ้าเคยล่าเสือได้จริงหรือเจ้ายังเคยกินเนื้อเสือมาก่อนด้วยเสือบนภูเขามีเยอะหรือเปล่าแล้วมันจะลงเขามากัดเด็กในหมู่บ้านหรือไม่เด็กหนุ่มคนนี้ถามเป็นชุดทำให้หลินจือเหยียนไม่รู้ว่าจะตอบคำถามใดก่อน เขาเห็นพี่รองและพี่เขยรองอยู่ห่างออกไปไม่ไกลจึงรีบวิ่งมาหาทันทีพี่รองช่วยข้าด้วยเขาถูกขนมหนิวพีทั้งสิงร่างหนึ่ง ทางฝั่งของหลินเว่ยเว่ยกำลังอยู่กับบัณฑิตอ้วนเจ้าหลินเฟิงมีนิสัยไม่เลวเป็นคนเปิดใจยอมรับสิ่งต่างๆได้ง่ายด้านการศึกษาก็มีความรู้ที่กว้างขวางจนนางคิดว่าคุ้มค่าต่อการคบหา นางจึงหยิบอาหารที่เปรียบเสมือนทูตสันถวไมตรีออกมานี่คือขนมจากบ้านของข้าพี่เจ้าลองชิมว่าเป็นอย่างไร เจ้าหลินเฟิงสนใจในตัวทั้งสองคนนี้มานานแล้วน้องเจียงเป็นคนเปิดเผยค่อนข้างมีบุคลิกของปัญญาชน ส่วนอีกคนก็น่าสนใจตั้งแต่ต้นจนจบดูเหมือนกำลังออกมาเที่ยวเล่นพอมีสติรู้ตื่นก็เหมือนกระรอกน้อยตัวหนึ่งที่มีของกินเต็มปากไปหมดกลิ่นขนมนั้นลอยมาแต่จมูกเขาเป็นระยะและมันยังส่งผลต่อสมาธิของเขาอย่างมาก หลังกล่าวขอบคุณแล้วเจ้าหลินเฟิงก็รับกล่องไม้มาถือไว้เขาจำได้ว่าสัญลักษณ์ด้านบนเป็นของร้านขนมหวานหนิงจี้พอเปิดดูก็ต้องพบกับเรื่องประหลาดใจเนื่องจากเขายังไม่เคยกินขนมแบบนี้มาก่อนร้านหนิงจี้เปิดตัวขนมขนิดใหม่ตั้งแต่เมื่อใดกัน หลินเว่ยเว่ยพูดด้วยรอยยิ้มช่วงค่ำของเมื่อวานนี้เองข้าใช้เส้นสายจึงได้มาครอบครอง เจ้าหลินเฟิงนึกถึงเรื่องที่นางบอกว่านี่คือขนมจากบ้านหรือว่าน้องหลินเว่ยเกี่ยวพันกับร้านขนมหวานหนิงจี้หรือ หลินเว่ยเว่ยส่ายหน้าไม่ใช่แต่มีความเกี่ยวพันกับหุ้นส่วนร้านหนิงจี้อีกคนนี้เป็นสูตรใหม่ที่นางเพิ่งคิดค้นลองชิมสิว่ารสชาติเป็นอย่างไร ว่าอย่างไรนะร้านขนมหวานหนิงจี้เปิดตัวขนมใหม่หรือเหตุใดข้าจึงไม่รู้ทันใดนั้นความสนใจของเด็กหนุ่มที่มีต่อตัวหลินจือเหยียนก็เปลี่ยนมาอยู่ที่ขนมในมือของเจ้าหลินเฟิง ฟังจากคำพูดนี้แล้วเขาน่าจะเป็นลูกค้าประจำของร้านหนิงจี้หลินเว่ยเว่ยใจกว้างมากจึงส่งมูสเค้กบลูเบอรี่อีกกล่องให้เด็กหนุ่มขณะที่เข้าไปใกล้ก็บังเอิญเห็นรอยเจาะติ่งหูที่อีกฝ่ายลืมปกปิด55สวมบทบาทว่าเป็นบุรุษเหมือนกันสิท่า ว้าวเป็นรสหลานเหมยด้วยข้าชอบกินหลานเหมยที่สุดน่าเสียดายที่หมดฤดูกาลแล้วแยมหลานเหมยในร้านหนิงจี้ก็ไม่มีวางขายอีกเมื่อก่อนข้าชอบใช้แยมหลานเหมยมากินกับหมั่นโถหลินฉานเอ๋อในชุดบุรุษยิ้มขอบคุณหลินเว่ยเว่ยก่อนจะใช้ช้อนไม้เล็กๆตักกินมูสเค้กบลูเบอรี่ ว้าวนุ่มมากพอเข้าปากก็ละลายทันทีอร่อยเกินไปแล้วแค่มองก็รู้ว่าหลินฉานเอ๋อเป็นนักกินตัวยงพอมูสเค้กเข้าปากแล้วตัวนางก็เหมือนจะเปล่งประกายได้เลยดวงตาก็ระยิบระยับไปหมด หลินจือเหยียนหยิบมูสเค้กออกจากกล่องอาหารจำนวน5กล่องหยิบเวเฟอร์ไส้ครีมอีก1กล่องก่อนจะหมุนตัวเดินไปหาเผิงหยูเหยียนเจ้าหนอนหนังสือคนนี้กำลังสนทนาอย่างถูกคออยู่กับหนอนหนังสืออีก2คนซึ่งไม่ว่าตำราประเภทใดก็เคยอ่านทั้งงอนั้นขอแค่เป็นตำราก็สามารถหมกตัวอยู่กับมันได้ ดังนั้นจึงมีเรื่องให้คุยกันอย่างไม่รู้จบ หลินชานเอ๋อเลิกคิ้วแล้วรีบเดินตามหลังหลินจือเหยียนไปด้วยความไม่พอใจ เจ้านี่อย่างไรกัน เอาของคนอื่นไปโดยไม่เกรงใจแม้แต่น้อยเขาไม่กล้าตำหนิเจ้าแต่เจ้าก็ต้องสำนึกได้เองสิเกิดเป็นมนุษย์จะโลภมากไม่ได้ หลินจือเหยียนเชิญบัณฑิตสองสามคนที่กำลังสนทนากันอยู่มากินขนมหลังได้ยินแบบนั้นเขาก็หันไปมองหลินชานเอ๋อด้วยความประหลาดใจข้าโลภอย่างไร นี่เป็นขนมที่พี่รองของข้าทำเองกับมือข้าหยิบมาหลายชิ้นแล้วจะเป็นอย่างไร หืม ขนมที่อร่อยขนาดนี้พี่รองของเจ้าเป็นคนทำเองหรือ โกหกละสิไม่ว่า หลินชานเอ๋อเห็นเวเฟอร์ไส้ครีมในกล่องอีกใบมือน้อยๆจึงเอื้อมไปหยิบเข้าปากแล้วเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย หลินจือเหยียนรีบปิดกล่องเวเฟอร์ด้วยความโมโหใช่ข้าโกหก ขนมของคนโกหกเจ้าก็ยังกล้ากินอีกหรือ ไม่กลัวโดยวางยาพิษหรือไร หลังจากหลินชานเอ๋อกินเวเฟอร์ไส้ครีมจนหมดแล้ว นางก็กินมูสเค้กอีกหนึ่งคำแล้วถึงจะหันไปมุ่ยปากใส่หลินจือเหยียน ดูความใจแคบของเจ้าสิแค่ขนมชิ้นเดียวไม่ใช่หรือ กล้าขู่ว่าด้านในมียาพิษถ้ามีแล้วเจ้าจะยังชวนคนอื่นกินหรือไร มีเจตนาใดกันแน่